I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby.
เอาละครับกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกมอ่า Utopia Origin นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะพามาสุ่มอ่าเจ้ามังกรนะครับผมแล้วว่ามันจะออกหรือเปล่าเนาะก็น่าจะเติมไปประมาณหกร้อยนะครับผมก็ตีไปรวมๆก็หกสิบกว่ากล่องนะครับผมอ่าก็มาดูกันนะครับผมว่ามันจะออกหรือเปล่าในหกสิบกล่องนะครับผมอ่าก็รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะนะครับผมแล้วก็จะเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากสัตว์อื่นๆที่เขาให้ลุ้นมาก็เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยนะผมคิดว่ามังกรตัวนี้แหละคือเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับผมแล้วก็ในกล่องนั้นก็จะมีกิฟฟินสีขาวด้วยนะครับผมก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเนาะคือ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ กดกดอะไรเนี้ยผมหมดหกร้อยนะครับผมไม่ได้มังกรนะครับ